ด้วยเรื่องของการเอา array 1 มิติมาใส่ตารางก่อนนะครับ ดังนั้น ให้เด็กเนี่ยสร้างฟอร์มขึ้นมา table 01 นะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรก นะครับ คือการใช้พวก table ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็รู้จักอุปกรณ์ตารางกันนะครับ ตารางจะอยู่ที่ท้ายๆนะครับ คือ table นะครับ ลากแล้วมาวางทันที วิธีการปรับแต่ง table เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ นะครับ แบบแรกก็คือไปปรับที่ property พื้นฐานแบบปกติเลย นะครับ ไปปรับ property พื้นฐาน นะครับ ทีนี้ นะครับ ใน property พื้นฐานของมันเนี่ยตัวหลักของมันคือตัวนี้ครับ โมเดล นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อคอลัมน์ได้ ชนิดของคอลัมน์ได้ว่าอยากจะเป็นอะไร นะครับ ส่วน default value นะครับ คุณสามารถกรอกเข้าไปตรงๆได้ นะครับ เนี่ย สมมุติว่าคุณอัปเดตเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ปรับแต่งค่าพื้นฐานหรือ fix ค่าใน table ก็สามารถทำได้ นะครับ เปลี่ยนหัวตารางก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวตารางได้ นี่คือการ fix คงที่นะครับรหัสนักศึกษา แล้วก็ชนิดของข้อมูลก็เป็น string นะครับ ส่วน editable ก็คือสามารถปรับแต่งค่าได้ นะครับ สามารถปรับแต่งค่าได้ อันดับที่ 2 ครับ วิธีการปรับแต่งที่ 2 ก็คือการปรับแต่งที่ table content หัวเลยนะครับ ปั๊บ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาปรับแต่งที่ table content ซะมากกว่า นะครับ ปรับแต่งที่ table content ซะมากกว่า สังเกตนะครับว่ามันสามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกัน นะครับ row ก็สามารถ insert ได้นะครับ สามารถเพิ่มได้ สังเกต insert ได้ นะครับ ถ้าเรา insert ตรงนี้เยอะๆนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือตรงนี้ มันจะขยายตาม นะครับ แล้วถ้าเราย่อตารางมันก็จะขึ้นสกอร์ทันที แลบแรกของเราจะว่าด้วยเรื่องของการเอาตารางตัวเลข 1 มิติมาใส่ธรรมดาก่อน นะครับโอเค ดังนั้นมาดูกันนะครับ เอาตารางมาวางนะครับ ดังนั้นณตอนนี้ผม คาดหวังว่าจะให้คุณเนี่ยใส่ array ตรงนี้เข้าไปครับ ใส่ array ตรงนี้เข้าไป นะครับarray แบบ int ธรรมดาเลยนะ int นะครับ arr นะครับ แบบนี้ประกาศ array แบบนี้นะครับ ใส่ตัวเลขไป ใส่ตัวเลขไป 5 ตัว ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้คือ array 1 มิตินะครับ ถ้าผมต้องการเอา array 1 มิติตรงนี้ไปใส่ตาราง เราจะทำการกำหนดค่า array ตรงนี้ แล้วก็เอาไปใส่ตาราง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใส่ตารางแบบ manual ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการเขียนโปรแกรมของเราในวันนี้เนี่ย เรามักจะใช้ method ในการทำ ผมจะใส่ method ที่ชื่อว่า update table แล้วกันนะครับ ซึ่ง update table ตรงนี้นะครับ ผมมุ่งหวังไว้ว่าจะมีการเอาข้อมูลจากตารางมาใส่ให้ได้ ผมขออนุญาต create method นะครับ ซึ่ง method จะมาปรากฏด้านล่างนะครับ ผมขอขยับมาเขียนด้านบนเพื่อให้คุณเห็นชัดๆนะครับ สังเกตนะครับว่าเป็นข้อมูลแค่ array 1 มิตินะครับ ในการแสดงผลเนี่ยผมต้องการเป็นรูปแบบคล้ายๆแบบนี้ index กับ value นะครับ ดังนั้น index ก็หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 4 แล้วค่าที่อยู่ใน array คืออะไรนะครับ ผมต้องการใส่แบบนี้ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้สิ่งที่ผมควรระวังก็คืออะไรครับ อันดับแรกผมจะต้องไปสร้าง array กี่อันก่อน ตรงนี้ผมต้องปรับรูปแบบนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะต้องปรับ table content ก่อน ให้คอลัมน์เหลือเท่าไหร่ครับ ให้เหลือ2นะครับ ปรับอันนี้ก็คือตั้งชื่อไป index นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ value นะครับ index กับ value นะครับ ส่วน property ของมันนะครับ index ปรับเป็นอะไรเอ่ย ปรับเป็นตัวเลขนะครับ integer ปรับเป็นตัวเลขนะครับ เมื่อคุณปรับคอลัมน์เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือคือการปรับ row ครับ เราต้องการ row กี่อันเอ่ย 5 อันนะครับ ดังนั้น insert เข้าไปอีก 1 นะครับ ดังนั้นโครงสร้างของตารางจะเป็นแบบนี้ ที่เหลือเราจะมาเขียนโค้ดกันนะครับว่า update table ยังไง ดังนั้นนะครับ ตรงนี้พิมพ์ J ตรงนี้นิดหนึ่ง เรามาดูคำสั่งในการ add ตารางนะครับ dot นะครับ dot ในการใส่ค่าเข้าไปนะครับ ก็คือ set value นะครับ set value at นะครับ นี่คือวิธีการแทรกแต่ละ element เนี่ยเข้าไปในตารางทื่อๆเลย set value ตรงนี้นะครับ เป็น void ดังนั้นไม่ return ค่ากลับนะ 2 ก็คือเอาอะไรใส่เข้าไปก็คือสิ่งที่อยากให้ใส่ สังเกตนะครับว่ามันเป็น parameter เป็น object ดังนั้นมันคือ string ก็ได้ มันคือ student ก็ได้ มันคืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า object เป็นคลาสแม่ทุกตัวครับ ต่อมาคือ i ตัวนี้ i ตัวนี้คือ row อันนี้คือ column นะครับดังนั้นนะครับนี่คือ method ที่คุณต้องใช้ในวันนี้ อยากจะใส่ค่ามันนะครับ ผมอ้างอะไรครับสมมติตำแหน่ง 0 0 0 0 นะครับ ถ้าผมอยากจะเอา index ไปใส่ อยากใส่ข้อความตรงนี้ไป 5 นะครับ แบบนี้อึ๊บนะครับ ถ้าผมใส่ตรงนี้ไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นอะไรครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ 5 นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ เพราะนี่คือตำแหน่ง 0 0 นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 นะครับ มันก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเด็กรู้ตำแหน่งมาแล้วนะ เราจะเอาสิ่งที่เราต้องการก็คือ table ตรงนี้ เราอยากจะให้ตรงนี้เป็นหมายเลข 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้คือ value ที่อยู่ณตำแหน่ง 1 2 3 4 5 นั้นๆนะครับ ดังนั้นคนที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมอันแรกต้องนึกถึง อ๋อ loop นะครับ ดังนั้น step ต่อมาก็คือแล้ว loop ยังไง ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เราใช้ loop เดียวพอนะครับ loop เดียวพอ for i วนนะครับ dot length หรือเปล่า โอเค คอยดูแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราวนแบบนี้ ข้างในเราจะใส่อะไรคำตอบก็คือการหยอดค่า j table นะครับ dot set value นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าผมใส่ i ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ผมใส่ตำแหน่งสมมตินะ ผมใส่ตำแหน่งi 0แล้วกัน ดังนั้นค่าที่ได้ตรงนี้คืออะไรเอ่ย skill แรกที่คุณควรจะมีก็คือนะครับ นี่คือตัวเลขที่มันออกมานะครับ เป็นตัวเลขที่ต้องการไหม ไม่ใช่ เราต้องการอะไรครับ 1 2 3 4 5 ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำไงครับตรงนี้ ค่าที่คุณอยากจะให้เห็นนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น i บวก1ถูกไหมครับ มันถึงจะแสดงผลได้ปั๊บ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน value ล่ะ เราจะเอา value ดึงมายังไงคำตอบก็คือ array total แบบนี้ ถูกไหมดังนั้นนะครับ เราก็แค่อะไรครับ copy อันหนึ่งมานะครับ เอามาใส่ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนอะไรครับ value at ตรงนี้เราจะเปลี่ยน ถูกไหมครับ นี่คือค่า value เราเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เอาค่าใน array มาแสดงไงครับนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องพื้นฐาน เดี๋ยวเรามาดูปัญหาของมันนะครับ เดี๋ยวต้องทำตามนะ ถ้าผมใส่ตรงนี้เป็น100ครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือ ตารางไงคุณใส่ไปแค่ 5 แต่ตอนนี้มีสมาชิก 6 แล้ว นะครับ คุณดูผลกระทบของมันนะครับ ปั๊บ run ขึ้นมา เกิด error นี้ขึ้นมาทันที นะครับ error ที่ว่าตรงนี้คืออะไรครับ array index out of bound แน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณประกาศตรงนี้มันแค่ 5 ดังนั้นมัน error ที่ไหนครับ สั้นๆ ง่ายๆก็คือ ตอน loop แรกเนี่ย0ถึง4มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่พอไป 5 ขึ้นมาปุ๊บ jtable 2 set value at 5 ซึ่งไม่มี พอไม่มีก็ index out of bound นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้คุณต้องทำไงครับ ถ้าอยากให้โปรแกรมนี้ work คุณต้องไปเพิ่มคอลัมน์ให้มันอีก เพิ่ม row ให้มัน ให้เป็น 6 นะครับ run ใหม่ถึงจะ work อึ๊บ ไม่ error ละ นะครับ ไม่ error ละ นะครับ ถามว่าตรงนี้ทำเกินได้ไหม นะครับ ตรงนี้เกินได้ไหม ตรงนี้เกินได้ นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ พอเกินมันก็เหลือ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันเหลือ แต่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดปุ๊บ array index out of bound เหมือน array ปกติที่เราเคยเรียนถูกไหมครับ array เนี่ยในการอ้างถึงต้องอ้างแบบไม่ขาด ดังนั้นนะครับเด็กๆมาดูวิธีการปรับแต่ง property อีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับแต่ง property แบบนี้กัน นะครับเด็กๆคลิก table content กัน นะครับ เห็นข้างล่างไหมครับ เห็นข้างล่างไหมนะครับ ลองคลิกดูตรงนี้ครับ ที่ index ตรงนี้ มันสามารถกำหนดนะครับ ความกว้างได้ ถ้าสมมุติว่าคุณปรับตรงนี้เป็นแค่ 50 พิกเซล นะครับ ปรับตรงนี้เป็น 50 พิกเซล ส่วนตรงนี้ กำหนดเป็น 200 พิกเซล นะครับ มันก็สามารถขยับได้ เส้นพวกนี้ นะครับ ปกติมันจะ default ให้คำนวณเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับตาม ตัวพิกเซลนะครับ ความกว้างความยาวไม่เท่ากัน คุณสามารถเลือกตรงนี้แล้วปรับข้างล่าง นะครับ ส่วน resizable กับ editable นะครับ ตรงนี้คืออะไร นะครับ ตรงนี้ก็คือการอนุญาตให้เขาปรับแต่งได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณติ๊ก editable นั่นหมายความว่าเมื่อตารางนั้นมันรันขึ้นมาคุณสามารถแก้ตัวเลขข้างในได้ แก้ตัวเลขข้างในแต่ไม่ได้หมายความว่าลงเบสนะ คือแก้ได้กับแก้ไม่ได้เท่านั้นเองไก่ตัวหนึ่งคือ resizable คือขยายได้นะครับ ขยายความกว้างความยาวเล่นได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นรันออกมามันก็จะได้หน้าตาอย่างที่เราต้องการ ดังนั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการปรับแต่งแบบที่ 2 ก็คือการปรับแต่งแบบ Object นะครับ ดังนั้นให้เด็กนะครับสร้างนะครับ student class ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ต่อไปนี้ก็คือ ผมจะให้คุณเนี่ยทำการเอาตาราง แต่สามารถ read หรือดึงข้อมูลนักศึกษามานะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ให้ได้นะให้เป็นแบบนี้ให้ได้ ดังนั้นเด็กๆสร้าง class student ขึ้นมานะครับ สร้างมากี่ครั้งแล้ว class student นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสร้าง class student แบบนี้กัน 1 2 3 4 5 ส่วนตรงนี้นะครับ special นิดหนึ่ง เป็นข้อมูล boolean ว่ากู้ตังเรียนหรือเปล่านะครับ มันจะเก็บคำว่า true false ธรรมดานะครับ ดังนั้นอันดับแรกนะครับ เราก็สร้างมี string อะไรบ้าง แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น boolean ครับตั้งชื่อว่า loan นะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง constructor 2 แบบนะครับ สร้าง constructor 2 แบบ อันดับแรกคือสร้าง constructor เปล่าๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เป็น default constructor 1 ตัว ส่วนอีก1ตัวก็คือกรอกข้อมูลแบบครบถ้วนเลยนะครับ เอาหมดเลยนะครับ ที่เหลือก็ get set ติ๊กหมด generate นะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ เรามี constructor 2 ตัวนะครับ constructor ตัวแรกมักใช้ในการสร้าง reference นะครับ เอาไว้ในการเก็บค่านู่นเก็บค่านี่ ส่วน constructor ตัวที่ 2 เนี่ย ผมมักจะส่วนตัวนะครับ ผมมักจะสร้างเอาไว้เพื่อเป็นลักษณะของการเก็บข้อมูลคงที่บางอย่างเพื่อ test ถ้าตรงนี้ใครเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับ สร้างอีกไฟล์หนึ่งที่เป็นการเก็บ student data ให้เก็บข้อมูลของนักศึกษา 4 คนแล้วกันดังนั้นนะครับ ผม new java class ขึ้นมาอันหนึ่งใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า stu data แล้วกันนะครับ stu data stu data นะครับ public Static ข้อมูลชนิด student stu แล้วกัน นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลสมาชิก นะครับ เก็บข้อมูลสมาชิกมา new student กันนะครับ new student นะครับ แล้วก็ใช้ constructor แบบนี้นะครับ อันดับแรกก็ใส่รหัสนักศึกษาไปเลย กี่คน 4 คนนะครับ 1 3 ใส่ชื่อไป นามสกุลก็ใส่ไปนะครับ แล้ว copy student หลายๆ คนครับปึ๊บปึ๊บ นะครับ ขอ 4 คน ลองใส่ข้อมูลเพื่อนไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ 2 อันนะครับ ก็คือ student กับ stu data ซึ่งเป็นก้อนข้อมูลของ student นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาสร้าง table 02 กัน นะครับ เราจะมาสร้าง table 02 เพื่อเอาข้อมูลของพวกนี้มาใส่ ผมสร้าง table 02 มาก่อนนะครับ ตกแต่ง table ให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บ นะครับ ปรับแต่ง table content ให้เรียบร้อย อ๋อคอลัมน์ใส่อะไรดีเนาะ อันดับแรก โอเค นะครับ ปรับตรงนี้ นะครับ ดังนั้นหลักการ นะครับ เราก็จะเขียนประมาณนี้ จากแนวคิดที่คุณรู้เนี่ย เราจะวนรอบกี่ครั้งเพื่อเอาข้อมูลมาใส่ตารางตรงนี้ครับ จาก static data ตรงนี้ นะครับ รอบคราวก่อนนะครับ เราใช้ for i ช่วยถูกไหมครับ แล้วเราก็เขียนโปรแกรมตรงนี้มานะครับ ว่าตกลงจะเอากี่ครั้ง ดังนั้นเนี่ย ถามว่าข้อมูล กี่ record ขึ้นอยู่กับอะไรครับ STU data ดังนั้นถามว่าตรงนี้วนกี่รอบก็คือตามจำนวนของ STU data นะครับ ดังนั้นเราก็เอามาตรงนี้มาใส่ครับ STU data นะครับ ที่เราพิมพ์ตรงนี้ครับ dot ครับ แล้วก็ dot length ถูกไหมครับ ก็คือตามจำนวนของนักศึกษาในกลุ่มนั้น นะครับ ในกลุ่มตรงนี้ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆ ตรงนี้คือวนกี่รอบ 4 รอบ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้หลักการมันก็คล้ายๆกันก็คือ นะครับ ตรงนี้ Set value เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เราทำทีละเท่าไหร่ครับ ทีละ record ทีละ record ดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้ต้องกลายเป็น 0 นะครับ แต่ตรงนี้คือตำแหน่ง 0 เราใส่อะไรไปครับณตรงนี้ข้อมูลเราจะเอาข้อมูลอะไรมาใส่ ก็คือเอาข้อมูลอะไรครับ 00 ID แล้วเราดึง ID มายังไงครับ จากก้อนข้อมูลตรงนี้ เอาตรงนี้ แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อ ตรงนี้ก็คือแต่ละ element ของมันนะครับ dot อะไรครับ dot sku i dot อะไรครับ ตอนนี้คืออ้างแต่ละ element แล้วนะ คุณก็ get เลย get เลยครับ get get f get id ถูกไหมครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเซฟแล้วผมรันเลยล่ะ มันขึ้นนะครับ แต่มันขึ้นเป็นอะไรครับ ขึ้นกี่แถว ขึ้น 1 แถวเนี่ยขึ้น1 record แต่ว่ามันขึ้นตึ๊บเลยแบบนี้ ถูกไหมนะครับ มันขึ้นเป็นแบบนี้ แต่นี่คือพื้นที่มันไม่พอนะ นี่คือพื้นที่มันไม่พอนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นตรงนี้ไม่ขึ้นตรงนี้เพราะว่าอะไรครับ คุณยังไม่ใส่โค้ดตรงนี้ พอมองออกไหมครับว่าต่อไปทำยังไง ไม่ยาก get name นะครับ ตรงนี้ก็ขยับเป็น 1 อย่างเงี้ยครับ นะครับ ถ้าเป็น 1 ปุ๊บก็โชว์แบบนี้นะครับ ลองแสดงข้อมูลให้ครบสิอันนี้โลนหมดนะครับ เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็น อันนี้ไม่ได้ยืมสมมติว่า2คนนี้ไม่ได้ยืมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลารันขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็แสดงให้ครบนะครับ